มาละ <laughs> โอ้ยหนาวหนาวหนาว เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็เป็นอะไรที่ว่างแล้วนะคะ หลังจากการทำงานวันนี้แค่ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะมันเป็น low season สำหรับบางที่นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าบางคนเขาก็ high แล้วนะ บางคนเขาก็ high แล้ว เพราะว่าอาจจะมีบางที่ที่เขาได้รับสวัสดิการ e-passi เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มันเริ่ม high สำหรับบางที่นะคะ เป็นที่น่าเสียดายสำหรับบางร้านที่ยังไม่ผ่านนะคะ และการรวมกลุ่มของพวกเรา เราจะใช้ชื่อว่าการรวมกลุ่มเฮือกสุดท้ายนะคะ ของนะคะร้านนวดไทยสายขาวทั่วสวีเดนค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ใครรู้อะไรยังไงเขียนมาบอกอ้อนด้วยนะคะ ใครรู้อะไรยังไง ใครมีกลุ่มเล็กๆที่พูดคุยกันอยู่ทุกวันนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ กรุณาส่งแสมานะคะ บอกกันด้วยนะคะ เราจะรวมตัวกันนะคะ ทั่วสวีเดนเลยค่ะนะคะ รวมตัวกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แม้กระทั่งว่าอ้อนอาจจะไปกลุ่มของอ้อนไปรวมกับกลุ่มอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เรามีอุดมการณ์เดียวกันนะคะ ที่เราจะช่วยเหลือนะคะ อันนี้เราถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะคะ กลุ่มร้านนวดไทยสายขาวที่เหลือนะคะ ที่เหลือนะคะ คนที่เขาผ่านแล้วก็แล้วไปนะคะ เขาก็รอดตัวไปเนาะแต่คนที่ไม่ผ่านคนที่ เราจะใช้คำว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันแอบบานปลายนะคะ ตอนนี้มันบานปลายนิดนึงนะคะ เรื่องมันมีไปถึงจนที่ว่ามีการ ที่อยากจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ชื่อร้านนะคะ ไทยมาสซาจ ให้ไม่มีเหลือ อ้าว พูดผิดเหรอ <laughs> การมี คำว่าไทยมาสซาจในชื่อร้านนวดไทยที่สวีเดนจะไม่มีอีกต่อไปเหรอนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องคิดกันนะคะ มีการ เริ่มทำแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่า เอาจริงๆนะคะร้านนวดไทยสายขาวที่เหลือนะคะ พวกเราก็ยังคงเป็นร้านนวดไทยที่ทำถูกต้องตามกฎหมายอยู่นะคะ และก็ปฏิบัติงานนะคะ นวดไทยนะคะ รักษาชื่อเสียงให้นวดไทยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เท่าที่ฟังนะคะ แล้วก็เท่าที่คุยกับพี่ๆหลายๆคนนะคะ ก็ได้ข่าวมานะคะว่าคิดคล้ายๆกันนะคะคิดคล้ายๆกันว่า พวกเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะพวกเราทำดีอยู่แล้วนะคะพวกเรา มี อุดมการณ์นะคะอยู่แล้วนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจสอบหรืออะไรนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเรายังยืนกรานในการทำงานและ ไม่มีใครมาทำอะไรพวกเราได้นะคะพวกที่ยังอยู่นะคะสายแข็งยังทำงานต่อไปอยู่แล้วก็ไม่แคร์ อะไรใดๆทั้งสิ้นมีเยอะนะคะมีเยอะนะคะแต่พวกเราก็จะนอยว่าทำไมพวกเราจะต้อง ไม่ได้รับสิทธิ์ ที่ลูกค้าจะมาใช้นะคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ คือไม่รู้ว่าคนอื่นนอยเปล่านะแต่อ้อนนอยนะ นอยคนเดียวเวลาลูกค้ามา แล้วถามขอใช้ friskvårdsbidrag จากอีพาซี่ ไม่ได้ <laughs> นอยนะ ใครเป็นไหมนะหรือว่าทุกคนแบบบางคนก็ไม่นอยนี่ไม่รู้นะคะบางคนไม่นอยก็มีนะไม่ใช่ไม่ง้อมาแล้วใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ใช้ไปโกรธไปเลย <laughs> มีนะคะคือเขาไม่แคร์เขาไม่สนละคราวนี้เพราะมันเป็นอะไรที่มันเกินสิ่งที่เขาจะ ต่อสู้กันนะคะมันบางทีมันหยุมหยิมนะคะเป็นอะไรที่ คือใครจะไปว่างไป kommun ทุกวันน่ะ อีนี่ก็ไปจนไม่รู้จะไปยังไงแล้วนะคะไปจน kommun ยอมแพ้นะคะ ประโยคสุดท้ายที่ได้มานะคะ ก็บอกเนี้ยแหละเป็นตอนนี้จะมีเสียงเดียวเลยไม่ว่าใครจะไปที่ kommun ไหนไปขอความช่วยเหลือที่ไหนอะไรยังไง น่าจะเป็นคำตอบให้กันนะ ว่า พวกเราต้องรวมตัวกันนะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะนี่เป็นเหตุผลอีก ครั้งหนึ่งที่อ้อนเขียนเลยไว้เลยว่าเฮือกสุดท้ายของพวกเราแล้วนะ คะถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันไม่ช่วยกันไม่มีใครมาช่วยแล้วไม่มีแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วอ้อนยังเครียดอยู่เลยนะคะนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับไปเลยนะเพราะว่าอะไร <sighs> 1เสียดายลูกค้านะคะ2มันใกล้สิ้นเดือนแล้ว3มันใกล้สิ้นปีแล้ว <laughs> นะคะ คนก็มาถามนะคะลูกค้าเก่าก็มาถาม <laughs> ลูกค้าเก่าก็มาถามนะคะว่าทำไมฉันใช้ไม่ได้นะคะฉันก็เลยเขียนป้ายติดไว้หน้าร้านเลยตอนนี้ การที่เขียนป้ายติดก็คือ ถ้าคุณมาถามกูก็จะนอยเด้นอยเด้ <laughs> ไม่รู้จะตอบว่าอะไรนะคะไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลยเพราะฉันไม่ได้ตกแต่งร้านเหมือนที่เขาว่าไว้อะไรเงี้ยเหรอเอองงนะ เออนอยนะคะ <laughs> สอบถามที่ไหนนะคะเขาก็บอกกันนะคะหมายถึงว่าที่สุดแล้วนะคะคนที่พยายามจะช่วยเหลือเรามันมีเยอะอยู่นะคะแม้กระทั่งการที่เราก็ยังกลัวว่าเราออกมา call out หรือว่าออกมาพูดหรือว่าออกมา ทำสื่อแบบนี้นะคะมันจะโดนผลกระทบอะไรหรือไม่นะคะก็ไปสอบถามผู้รู้กฎหมายนะคะมาอีกแล้วนะคะเขาบอกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าที่สวีเดนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการออกความคิดเห็นนะคะ โดยที่มันไม่ได้บิดเบือนความจริงนะคะ และถ้ามันเป็นความจริงนะคะ เอาที่ไหนไปยืนยันนั่งยันนอนยันนะคะ มันก็เป็นความจริงเนี่ย อันนี้ไม่ผิดเลยนะคะ ไม่มีใครจะมาทำอะไรเราได้นะคะ เขามีสิทธิเสรีภาพให้คนสามารถพูดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเงียบอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นที่เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างเยอะอยู่พอสมควรนะคะสำหรับการออกความคิดเห็นอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็อะไรใดๆนะคะ ตอนนี้อันก็พยายามจะสื่อสารกับเพื่อนๆที่เหลือนะคะ และ พยายามรวมกลุ่มกันนะคะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ก็ถ้ากลุ่มไหนนะคะ อยู่ที่เมืองไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วมีใคร อยากจะให้เราไปรวมด้วยหรืออะไรก็ตาม เพราะว่ามันจะเป็นการดีถ้าเรามีหลายๆคนนะคะ เยอะมากเท่าไหร่ที่จะมากได้นะคะ เราก็รวมตัวกันไว้ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเครดิตที่ช่วยส่งเสริมว่า กลุ่มเราก็มีนะ มีคนนะ ไม่ใช่กูมานั่งพูดคนเดียว เข้าใจไหม <laughs> นะคะ ไม่ใช่ฉันไม่นั่งพูดคนเดียวไปเพื่ออะไรนะคะ นะคะ เราก็ต้องรวมกันไว้นะคะ เราต้องเกาะกันไว้นะคะ เพราะว่า เรานะคะ พวกที่เขามาเกาะกันเนี่ย มันจะถือว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วแหละนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนพยายามทำนะคะ โดยการวิ่งไปคอมมูนบ่อยๆ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ ไฟแล้วไฟอีก โทรไปแล้วโทรไปอีกนะคะ ก็ไม่เป็นผลนะคะ เพราะฉะนั้นการรวมตัวกันครั้งนี้ก็จะเรียกว่าเฮือกสุดท้ายของสายขาว ไทยในสวีเดนที่เหลือนะคะ พวกเราต้องช่วยกันรวมกันค่ะ ไม่งั้น ไม่มีใครเรามาช่วยเราได้แล้วนะคะ แม้กระทั่งคอมมูนยังช่วยไม่ได้เลย นะคะ คอมมูนอาจจะเป็นตัวประสานนะคะ ตัวประสานพวกเราให้มาจูนกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าคอมมูนก็เป็น mediator อย่างหนึ่งนะคะ ที่ช่วย ดูแลความสะอาดเรียบร้อย หรือว่าแม้กระทั่งบางคอมมูนที่เขามีการตรวจสอบ miljö นะคะ อะไรก็ตามนะคะ เขาสามารถยืนยันได้เราได้เราผ่านการ ตรวจสอบจากคอมมูนแล้วนะ อะไรอะไรนะ มีความเชื่อถือนะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรามารวมกระจุกกันได้นะคะ แล้วเราอ่ะ ไอ้พวกที่มันหัวโจไปบ่อยๆ ไปบ่อยๆ คอมมูนจำได้นะคะ แล้วคอมมูนก็พูดอยู่ว่า เธอ สงสารคอมมูนเนาะคอมมูนเบื่อที่จะฟังแล้วนะคะเพราะคอมมูนโทรกี่รอบกี่รอบแล้วนะคะคอมมูนก็จะสรุปมาแล้วว่าต้องรวมกันอย่างเดียวเท่านั้นนะคะถึงจะรอดตายนะคะไม่งั้นพวกเราตายห่ากันนะคะเพื่อนๆนะคะมารวมกันเด้อนะคะ เข้าไปนะคะ Facebook แม่อ้อนได้นะคะพิญญพรวงศายายแพรชนนะคะเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราก็จากกลุ่มเล็กๆนะคะเราอาจจะไปรวมกันกับกลุ่มอื่นด้วยหลายๆกลุ่มทั่วสวีเดนเลยค่ะตอนนี้นะคะพวกเรากำลัง พยายามรวมกันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะเราจะได้มีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เหลือนะคะ ใดๆก็ตามนะคะอ้อนยังยืนยันอยู่นะคะว่าทางสมาคมไทยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกเขามีบรรทัดฐานของเขาก็เรื่องของเขาไปนะคะ แต่กลุ่มที่เหลือของเราอะค่ะเราก็ต้องรวมกันนะคะเพราะว่าเราก็ยืนยันค่ะว่าร้านฉันก็มีมาตรฐานนะจ๊ะนะคะร้านเราที่เหลือก็ต้องช่วยกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันมีไปส่องดูบางร้านนะคะเขาสวยไฮโซระดับ5ดาวนะคะสวยกว่าร้านที่ผ่านมาตรฐานอีกนะ เขาก็จะแบบ ฉันจะไปรวมทำไมนะคะฉันจะให้เขามาตรวจสอบอะไรร้านฉันไม่ได้ทำผิดอะไรอยู่แล้วฉันจะไปรวมทำไม นะคะลูกค้าฉันเยอะอยู่แล้วไม่ง้อจ้ะอย่างเงี้ยนะคะ นะคะนี่ก็ไม่ได้บอกว่าร้านตัวเองสวยหรูเลิศไฮโซที่สุดในสวีเดนนะ ร้านอ้อนนี่คงไม่สวยอะขี้เหร่อะขี้เหร่มากอะแต่ร้านคนอื่นน่ะเขาสวยมากเขาไม่เข้าด้วย นะคะเขาไม่เข้ายังไม่พอเขาก็ นะคะอย่านะคะอย่าให้พวกเราที่เหลือจะต้องออกมาทั้งหมดนะคะทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้มีแค่บางกลุ่มที่เขายังต้องการ e-passi คืนมาเนี่ยอันนี้เขาจะแบบเดือดร้อนมากนะคะเขาต้องการเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เหมือนกันอันเนี้ยจะรีบรวมกันนะคะแต่ว่ากลุ่มที่ยังเหลืออีกกระเปาะหนึ่งนะคะคือกลุ่มที่ไม่เดือดร้อนไม่หึงไม่อือไม่เอาก็ได้ไม่สนใจงี้ อันนั้นก็เอาละทิ้งไว้อย่างตรงนั้นนะคะแต่อย่าลืมว่ากลุ่มพวกนั้นเขาก็ยังคงมีอุดมการณ์เดียวกันก็คือ ไม่พอใจเหมือนกันนะคะว่าจะมาตรวจสอบอะไรกันนักหนานะคะร้านฉันไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะร้านฉันโอเค perfect อยู่แล้วเข้าใจไหม นะคะ นะแล้วก็พวกเราที่เหลือนะคะเราก็ พยายามกันต่อไปนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่พวกเราจะออกมาประกาศกันนะคะว่าฉันพร้อมแล้วนะที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้พวกเรากำลังบอกกันละเป็นสัญญาณในๆกันละว่า เดี๋ยวจะมาเจอกันนะเดี๋ยวจะมาจอยกันนะนะคะการรวมกันครั้งนี้จะถือว่าเป็นการรวมกันนะคะที่ คือมันเหลือไม่กี่ร้านแล้วไงที่ตอนนี้มันเข้มงวดเข้ามาอีกแล้วนะคะไม่รวมกับพวกที่แอบแฝงนะคะเพื่อนๆแอบแฝงนะคะยังไงนะคะคุณก็ทำผิดอยู่ดีนะคะเขามี blacklist คุณนะคะไม่ว่าคุณจะหนีไปไหนหนีไปเข้าสมาคมยังไงนะคะ วันหนึ่งธาตุแท้ของคุณก็เปิดเผยค่ะเพราะว่าคุณแอบทำอยู่ดีนะคะเพราะว่าคุณก็ต้องการเงิน <laughs> นะคะ คุณก็ต้องการเงินสักวันคุณก็แอบทำสักวันหนึ่งคุณก็รู้นะคะ อันเนี้ยเป็นพวกที่อ้อนไม่ได้สนับสนุนเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปที่ไหนนะคะ police เขาก็จับได้อยู่ดีนะคะ แต่สิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นนะคะ มากที่สุดก็คือการที่ เปลี่ยนกฎมากมายจนเกินไปนะคะ ซึ่งทำให้ร้านนวดไทยนะคะอึดอัดนะคะ จนไม่แน่นะ ถ้ามันอึดอัดมากจนไม่ไหวแล้วนะคะผัวๆพวกเราจะมารวมตัวกัน <laughs> นะคะ มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่า อย่านะคะ อย่าไปยุ่งกับพวกที่เหลือมากมายจนเกินไปนะนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ยอมนะคะ ลุกฮือกันทั้งประเทศแน่นอนนะคะ เพราะผัวๆเราก็ไปน้อยหน้าที่ไหนล่ะนะเออนะคะ อย่างงี้ผัวๆพวกเราก็จะมาคุยกันละ อะไรอะนะเออนะขนาดนี้หนีไปหนีมากันแล้วนะว่าแบบเออไม่เอาได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ตอนเนี้ยยังมีกลุ่มที่ว่าต้องการนะคะและอยากเอานะคะให้เร็วทันสิ้นปีนี้นะคะพวกเราคุยกันอยู่แล้วก็อยากจะทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมให้มากขึ้นนะคะ ก็โอเคเจอกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ส่งข้อความมาทักทายกันนะคะ พวกเราก็ยังอยู่รับฟังปัญหาของทุกคนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนะคะ มาดามออนแอนจะยืนอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ เพื่อที่จะรับฟังปัญหานะคะ และรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ และพร้อมจะไปรวมกับเพื่อนๆทั่วสวีเดนเลยค่ะนะคะ ประกาศไปตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราถอยไม่ได้แล้วนะ เราถอยไม่ได้แล้วนะคะ ไม่งั้นจะมีคนบอกว่าเราเป็นบ้านะคะ โอเคนะ งั้นเท่านี้ก่อนนะ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย Hej då อ้าว มีคนโทรมา แป๊บนึง